โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Among Hero กันอีกเช่นเคยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเกมในซีรีส์ตระกูล3ก๊กกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมประเภทแนวตั้งนะครับแล้วก็เป็น Idle RPG เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่ชอบมากๆกับคนที่ไม่ชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งไม่ว่าจะเป็นแนว Idle RPG เนี่ยบางคนก็คือเห็นแล้วหยีเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามี VIP หรือเปล่าแต่ผมมองว่าน่าจะมีนะเกมนี้แนวนี้คือมีหมดครับเกมสไตล์จีนเนี่ย VIP มีหมดเพราะฉะนั้น VIP ที่รักก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าซีรีส์สามก๊กเนี่ยอยู่กับเราอย่างยาวนานนะเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่แบบสมัยที่มันเป็นเกมเว็บบอร์ดอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็มีแล้วเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเอาตรงๆนะผมเล่นเกมสามก๊กเนี่ยตั้งแบบนานนานแล้วนะครับเรียกได้ว่ามาทุกภาคเล่นทุกภาคนะครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยถ้าเราไปอ้างอิงจากในส่วนตัวของ เว็บไอเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยนะครับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังเล่นตัวละครระดับธรรมดานะตัวละครเกมนี้เนี่ยมันจะมี 5 เผ่าหลักๆก็คือจกก๊กงอกก๊กวุ้ยก๊กแล้วก็กองทัพใช่ไหมครับที่เป็นของลิโป้อันนี้คือ4เผ่าธรรมดาแล้วจะมีมายาที่เป็นเผ่าพิเศษก็เรียกได้ว่าเป็นแสงมืดนั่นแหละนะครับมันจะมีตัวละครแบบประเภทไอตัวลิโป้ธาตุมืดจูโล่งธาตุแสงอะไรก็ว่ากันไปมันคือตัวละครแบบว่าเผ่ามายาอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะประมาณนี้ แล้วก็ของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขายังใช้ตัวละครระดับธรรมดากัน5ตัว6ตัวก็มีนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยก็ใช้ตัวละครมายา1ตัวถึง2ตัวแต่ไม่เกิน3ตัวนะเพราะฉะนั้นสายฟรีผมมองว่าน่าจะอยู่ได้เพราะว่าเขาแจกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาบอกแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางเกมเนี่ยเขาเปิดให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับปุ๊บเข้ามาเนี่ย มันก็จะมาหน้านี้ก็ดาวน์โหลดรอได้เลยแล้วก็ตัวเกมนะครับเปิด6กันยายนเวลา9โมงเช้าตามเวลาไทยก็คือพรุ่งนี้เวลา9โมงนั่นเองนะครับเราได้เล่นแน่นอนเนาะแล้วก็กิจกรรมเขามีแจกมาทั้งหมด7กิจกรรมนะครับก็คือตัวนี้นะครับกิจกรรมไอตัวหมื่นล้านเพชรเนี่ยนะครับตัวนี้นะคริสตัลหมื่นล้านเนี่ยนะครับมันเป็นกิจกรรมเอาไว้แลกตัวนี้มันจะเป็นเข้าไปในเว็บของเขานะครับแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สามารถรับตัวละคร5ดาว Exclusive ได้ตัวนี้Exclusive เหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น skin หรือเปล่านะแต่ว่าเขาเขียนว่า5ดาวแล้วมันจะมี skin Exclusive อีกอันหนึ่งครับก็คือ skin ตัวนี้ลิโป้ร่างแบบซูเปอร์ไซย่าซึ่งเป็น Exclusive เหมือนกันนะครับไม่มีในเซิร์ฟไต้หวันอันนี้นะอันนี้คือไม่มีในเซิร์ฟไต้หวันแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าน่าจะมีนะครับเนาะก็หลักๆอันนี้คือกิจกรรมแรกแล้วกันนะครับเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้าได้เนาะแล้วก็อันที่2เนี่ยนะครับตัวนี้บ้าระห่ำคูณ400นะครับตะลุยด่านรับกาชา400อันแสดงว่าเป็นกิจกรรมในเกมก็คือตะลุยด่านเรื่อยๆเนี่ยนะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็แจกกาชามาทั้งหมดน่าจะ400ครั้งเพราะว่าเป็นเกมประเภท Idle RPG เก็บตัวละครอัพดาวตัวละครไปเรื่อยๆมันเปิดกาชา400 ครั้งเนี่ยผมบอกว่าธรรมดาเนี่ยครับเพราะบางทีเนี่ยเปิดเป็นพันสองพันกว่าจะทำตัวละครตัวหนึ่งแบบขึ้นมาได้สักนิดหนึ่งนะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมที่3นะครับแจกขุนพล6ดาวนะครับสามารถรับได้จากการเคลียร์ด่านหลักในกิจกรรมนะครับขุนพลฟื้นฟูแบบกลุ่มอันทรงพลังวุ้ยกกนะครับ ชื่อว่าสัว ปุนกี้นะครับอ๋อเป็นขุนพลวุ้ยกกโอ้สายวุ้ยนี้ มาแน่นะครับบอกเลยว่ามันแจกตัวละครทั้ง6ดาวนะประมาณนี้เป็นกิจกรรมในเกมเหมือนกันแล้วก็กิจกรรมที่4นะครับ login 7 วันอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมในตัวของเกมเหมือนกันนะครับ login วันถัดไปรับขุนพลโจมตีแบบกลุ่มนะครับก็คือเป็นสายพลังโจมตี เซียวเกี้ยวนะครับเนาะไม่รู้ว่าเผ่าอะไรนะครับเป็นสายโจมตีหมู่นะประมาณนั้นนะครับ ก็คือ login วันที่2นะก็น่าจะได้ตัวละครแล้วก็ login 7 วันรับขุนพล โล่ไร้พ่ายนะครับน่าจะเป็นสายแท้งแหละนะครับเอียนสีนะครับนะประมาณนี้นะอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะคือชื่อจีนนี่อ่านยากแต่ถังซานแล้วนะครับนะกิจกรรมที่5นะครับ อัพดาวรับอุปกรณ์สีแดงอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวของกิจกรรมในตัวเกมนะครับก็คืออัพดาวตัวละครไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะแจกอุปกรณ์ระดับสีแดงเนี่ยครบเซตมาเลยน่าจะอัพตัวละครถึง5ดาวแดงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนเกมนี้มันจะมีระดับดาวแบบดาวเหลืองธรรมดานะครับแล้วก็อัพเป็นดาวแดงแล้วก็อัพเป็นดาวลุงอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมที่6นะครับ ขุนพลหญิงไร้เทียมทานทำภารกิจนะครับ ลี่หลิงฉีนะครับอันนี้น่าจะเป็นลูกของลิปโป้ปะนะครับนะ ระดับ5ดาวซึ่งเป็นขุนพลที่ทรงพลังในช่วงแรกรับขุนพลหญิงไร้เทียมทานนะครับก็คือน่าจะเป็นกิจกรรมในเกมนะแล้วก็ไอตัวลี่หลิงฉีเนี่ยเก่งในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่า late game เนี่ยเหมือนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเขาจะไม่ค่อยใช้เพราะว่าเป็นตัวละครโจมตีเดี่ยวแล้วก็ไม่สามารถเจาะทะลุเกราะได้ซึ่งใน late game มันจะมีตัวละครประเภทเสกเกราะเสกโล่อารมณ์ประมาณนี้มาแล้วลี่หลิงฉีมันตีไม่เข้าส่วนใหญ่เขาก็จะเลยจะใช้ตัวละครที่มันตีเข้าเกราะอะไรประมาณนั้นนะครับตีทะลุเลือดอะไรประมาณนี้แล้วก็เสกพิษเสกไฟอะไรประมาณนั้นนะซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตัวละครที่ตีเป้าเดี่ยวแล้วก็แรงๆแต่มันทะลุเกราะไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยนิยมอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมที่7นะครับ กิจกรรมจำกัดเวลาทำภารกิจรับทรัพยากรนะครับรับขุนพล5ดาวแลกฟรีขุนพล5ดาวที่ส่งพลังนะครับน่าจะในเกมเหมือนกันอันนี้เป็นกิจกรรมทำกิจกรรมในเกมไปเรื่อยๆผ่านดงผ่านด่านเอาแต้มไปแลกตัวละคร5ดาวอาจจะเป็นกิจกรรมเติมเงินก็ได้ผมคิดว่านะก็หลักๆจากประมาณนี้นะครับมันมาพร้อมกับ7กิจกรรมนั่นเองนะครับก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าเฮ้ยอยากเข้ามาในหน้าเว็บนี้อยากมาลงทะเบียนเนี่ยนะครับให้กดไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับกดไปที่ลิงก์ตรงนี้ปุ๊บนะครับมันจะเด้งมาหน้า Play Store ใช่ไหม เราเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา แป๊บหนึ่งนะ ตอนนั้นมันจะมีเว็บไซต์บอกนะว่ามันจะมีเว็บอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะ แสดงว่ากิจกรรมมันหมดแล้วหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะว่ากิจกรรมมันหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้แต่ก่อนมันจะมีบอกเว็บไซต์ตรงนี้นะ แต่ก่อนมันจะมีบอกเว็บไซต์ตรงนี้ครับเนี่ยบอกเว็บไซต์ตรงนี้อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บตัวนี้ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครอยากมาลงทะเบียนเอา skin เอาตัวละคร5ดาวนะครับเนาะก็เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้โปรโมทอะไรประมาณนี้ไงผมก็เลยเดี๋ยวมาบอกเพื่อนๆเลยแล้วกันก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันที่6กันยายน9โมงเช้านะครับสำหรับเกมAmong Hero นั่นเองนะครับเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ